ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Drive and Ride วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวรถยนต์ระดับตำนานของอเมริกาอย่างละเอียด นั่นคือ Chevrolet Corvette Coupe ปี สองพันห้า รถรุ่นนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Corvette ที่ผสมผสานความเป็นกล้ามเนื้อแบบอเมริกันเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Corvette ปี สองพันห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่เฉียบคมทันสมัยโดยยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Corvette เอาไว้หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงสำคัญคือการยกเลิกไฟหน้าแบบ pop-up ที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของ Corvette มาอย่างยาวนานแล้วเปลี่ยนมาใช้ไฟหน้าแบบ Xenon เอช ไอ ดี ที่ติดตั้งถาวร ซึ่งทำให้ด้านหน้าของรถดูสะอาดตาและดุดันมากขึ้น เส้นสายของตัวรถคมชัดมากขึ้นตัวถังเตี้ยลงและกว้างขึ้นช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์และให้ความรู้สึกที่มั่นคงเมื่อขับขี่ ด้านหลังยังคงเอกลักษณ์ไฟท้ายสี่ดวงและท่อไอเสียสี่ท่อที่อยู่ตรงกลางยิ่งเพิ่มความรู้สึกดุดันและหลังคาแบบถอดได้ก็เพิ่มความสนุกในการขับขี่แบบเปิดประทุน ทางด้านสมรรถนะ Corvette รุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ แอล เอส สอง วี แปด ขนาด หกจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด สี่ร้อย แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อย ปอนด์ฟุตส่งกำลังไปยังล้อหลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด เครื่องยนต์ แอล เอส สอง ไม่เพียงแต่แรงกว่า แอล เอส หนึ่ง รุ่นก่อนแต่ยังเบาและมีประสิทธิภาพมากขึ้น อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียงประมาณ สี่จุดสอง วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากในยุคนั้นและยังเร็วไม่แพ้รถสมัยนี้โครงสร้างแบบอลูมิเนียมพร้อมช่วงล่างที่ปรับแต่งใหม่ ช่วยให้ควบคุมได้แม่นยำและตอบสนองดีเยี่ยม ไม่ว่าคุณจะขับบนถนนคดเคี้ยวหรือทางตรงยาว รถคันนี้ให้ความมั่นใจตลอดการขับขี่ ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการปรับปรุงอย่างชัดเจน แผงคอนโซลหน้าออกแบบในสไตล์ห้องนักบิน หันเข้าหาคนขับเพื่อความสะดวกในการใช้งาน วัสดุภายในใช้วัสดุนุ่มมีแถบอลูมิเนียมจริงและเบาะหนังคุณภาพดีรุ่นนี้ยังมาพร้อมระบบเข้าออกโดยไม่ต้องใช้กุญแจและปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ที่ถือว่าล้ำสมัยในยุคนั้นเบาะนั่งสบายรองรับสรีระได้ดีทั้งในการขับทางไกลและการเร่งแบบกระชาก หน้าปัดเป็นแบบผสมดิจิทัลและอนาล็อก และมีตัวเลือกเสริมอย่างหน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้า เอช ยู ดี และเครื่องเสียงโบสที่ให้เสียงคุณภาพสูงพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางเกินคาดสำหรับรถสปอร์ต ด้วยดีไซน์ฝากระโปรงท้ายแบบแฮชแบ็ก สำหรับราคานั้นตอนเปิดตัวในปี สองพันห้า Corvette Coupe เริ่มต้นที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ปัจจุบันในตลาดรถมือสองราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับสภาพระยะทางและออปชั่น ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถที่ให้ทั้งดีไซน์ ความแรงและความสะดวกสบายในหนึ่งเดียว หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตอเมริกันคลาสสิกที่ให้ความแรง ความเท่และความคุ้มค่า Chevrolet Corvette Coupe ปี สองพันห้า ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถเพิ่มเติมที่นี่ที่เดียวใน Drive and Ride